สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะ กลับมาพบกับผมคิโมจังนะฮะ สำหรับแมตช์นี้เป็น Guild War นะฮะ Guild War ก็เป็นแมตช์ที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย แมตช์ที่สิบสองนะฮะ ตอนแรกเข้าใจว่ากำหนดการเดิมมันจะจบวันนี้นะฮะ ซึ่งถ้าชนะก็จะได้ที่สี่ทันทีนะฮะ โดยประมาณนะ แต่เหมือนมันจะยืดออกไปนะฮะ เพราะว่ามีการอัพ patch เมื่อคืนนะ ก็ยังไงก็จะเก็บแต้มให้เยอะที่สุดแล้วกันนะฮะ น่าจะชนะแล้วครับ หกสิบสี่ต่อสี่สิบสามนะฮะ ก็สำหรับบ้านที่จะตีวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสองบ้านนะครับ ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ ทีมถึกนะฮะ ไปไฟดูนะฮะว่าเราไหวไหมนะฮะ ก็อีกบ้านหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นบ้านที่สิบเจ็ดหรือเปล่า อ๋อสิบเก้าครับสิบเก้านะฮะ เป็นสามสองนะฮะ เจฟสามหกโป้สามสองเอสสามแปดไอรินสามสี่หมิงสี่สิบนะฮะ ก็ไม่มีตัวกันสถานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองวัดดูนะฮะ ก็คือบ้านหนึ่งกับบ้านสิบเก้านะฮะ อะไรเอ่ย เกิดอะไรขึ้น อ้าว เด้งฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ อัดสดต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องตัด บ้านหนึ่งกับบ้านสิบเก้านะฮะ เมื่อกี้กำลังจะออกไปเช็ค skill นะฮะ สักครู่สักครู่ นี่ก็ลมไม่ค่อยดีนะฮะ หวดแม่งเลยดีกว่านะครับ อ่า ก็เป็นช่องสองนะที่ผมใช้ประจำนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ เป้าหมายก็สักสี่ห้าเหรียญแล้วกันนะฮะ เอาบ้านแรกก่อนนะครับ ทีมถึกนะฮะ ไฟกันเลยดีกว่าฮะ ก็เจอกิวจีนหกรอบติดแล้วนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ไปหลงเปิดนะฮะโหเข้ากระจึงหนึ่งรูดี้สี่สิบนะ แค่กวนอูสิบวิครับ ลิงเปิดมากวนอูล่วงฮะ เอาละครับ น่าจะสองหรือเปล่า ได้เปรียบแล้วฮะ ทีนี้ต้องเหลือห้าตัวนะฮะ ถึงจะสมบูรณ์นะ โอ้แต่สไปร์ออกทำไม ออกให้แก้ฮะ โอเคฮะ แก้ไปฮะ ลิงเป่าซะหน่อยไหม เออ เฮ้ย สั่งได้ว่ะ นะฮะ เอาเนียล่วงไปก่อนตัวหนึ่งนะ โอเคฮะ ทีนี้สบายแล้ว คิดว่าจะหนึ่งหรือสองนะฮะ ขอโป้ skill บนแล้วกัน ผมเป็นไป่หลงฮะ โอเคฮะ ลบ buff รูดี้ไปก่อนนะ ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้อยากได้เร่ง turn เดซี่ฮะ ปันหมิงมาฮะไม่ติดฮะล้างไปก่อนฮะ การคอขับครับ ล่วงไหมโอ้ไม่ล่วงฮะ ลูซี่ฮิวหรือเปล่าโอ้กระแทกก่อนครับโอ้โหเข้าทาง โอ้สวนหนึ่งดอกไม่เข้าฮะ ลิงลงกระบองหรือเปล่า ยังฮะลูซี่ฮิวครับแบบนี้อยู่ไปยังวะยังนะ โอเคมัดไปก่อนครับ แก้สถานะ cooldown น่าจะยังไม่กลับมาแต่ไม่ติดฮะ น้องพับขอสองแล้วกันนะฮะ เร่ง turn ไม่ออกก็ดี ทะลุทะลุโอเค ล่วงไหม โหเหลือไว้ทำไมอ่ะติดบล็อกฮะ เซ็งเป็ด ไปล่วงหรือเปล่า ไปหลงล่วงไม่เป็นไรฮะเกิดใหม่ได้ โอเคฮะทะลุบัฟครับเก็บกินนะโป้เก็บกิน เรียบร้อยครับได้มาสองเหรียญนะฮะแมตช์แรกฮะ ก็อีกบ้านหนึ่งน่าจะเป็นสิบเจ็ดหรือเปล่า นะ ที่เป็นสามสองนะไม่ใช่สิบเจ็ดนะสิบเก้านะมุมสับเพื่อเลย ไปลุยครับ ไม่มีตัวกันสถานะนะฮะถ้าหมิงออกขึ้นก็ได้เปรียบทันทีนะ เอ็ดล่วงไหม ครึ่งหลอด เจฟมันใส่ผมก่อนเลย ไม่น่าล่วงนะสามสองโอ้ล่วงว่ะโคตรแรง จะแพ้เอานะฮะโดนอย่างนี้นะเพราะเอสมันอยู่ไง ก็เลยแรงนะ โอ้อย่างนี้เอสก็แรงฮะเอสไอรีน ลิงหลังล่วงว่ะโดนคิก งานงอกนะฮะอย่างนี้ ออกบ้างครับมัดสี่ไปเลย เออ ซีดฮะอย่างนี้ซีด ต่อไปหลงผมโดนมัดดิ เซ็งโอ้ไอรินเกิดนะ โอ้ลืมไปเลยนะฮะเจ๊แกยังไม่ตายนะ ช็อตหรือเปล่าฮะ โอโป้กันหมดครับ เรียบร้อยเลยฮะ ตายห่าฮะ ไปลงลุกครับ โอ้ซัด skill เดี่ยวไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอ skill ไปหลงกับหมิงนะฮะไม่รู้จะกดทันหรือเปล่านะฮะ ไปหลงยังไม่กระพริบครับ โป้แล้วฮะ หนึ่งก็เอานะ โอเค นะฮะ น่าจะหนึ่งนะ เฉียดฉิวขนาดนี้ ไม่ทันเจ็ดนาทีนะ เมื่อกี้ถ้าเร็วกว่านี้สี่วิจะได้สองเหรียญนะ ถือว่าจบในเจ็ดนาทีเลือดน้อยก็ได้สองนะ โอเคครับ ก็ลาไปก่อนสำหรับ Guild War แมตช์นี้นะฮะ พบกันใหม่ก่อปีก Guild War แมตช์หน้านะฮะ ก็มาดูแต้มสรุปกันซะหน่อยนะ ผมตีคนสุดท้ายนะ จบที่หกสิบเจ็ดนะฮะ ก็ไม่ตรงเป้าเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็น่าจะชนะแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ครับผมกด subscribe ไว้ได้ครับ สวัสดีครับ